โดยทั่วไปแล้วภูเขาไฟจะถูกกำหนดให้เป็นช่องระบายหรือรอยแยกในเปลือกของวัตถุที่มีมวลเท่ากับดาวเคราะห์เช่นโลก ซึ่งทำให้ลาวาที่ร้อนเท่าภูเขาไฟ และก๊าซต่างๆไหลออกมาจากห้องแมกมาใต้พื้นผิวบนโลกภูเขาไฟมักพบมากที่สุดในบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกันหรือมาบรรจบกัน และเนื่องจากขอบแผ่นเปลือกโลกส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำภูเขาไฟส่วนใหญ่จึงพบใต้น้ำตัวอย่างเช่นสันเขากลางมหาสมุทรเช่นสันเขา MIDTONTIC มีภูเขาไฟที่เกิดจากแผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกันในขณะที่วงแหวนแห่งไฟแปซิฟิก มีภูเขาไฟที่เกิดจากแผ่นเปลือกโลกที่บรรจบกันภูเขาไฟที่เกิดจากกิจกรรมของเปลือกโลกแยกออกจากกันมักจะไม่ระเบิดในขณะที่ภูเขาไฟที่เกิดจากกิจกรรมของเปลือกโลกที่บรรจบกันทำให้เกิดการปะทุอย่างรุนแรงภูเขาไฟยังสามารถก่อตัวได้ในบริเวณที่มีการยืดและบางลงของแผ่นเปลือกโลกเช่นในรอยแยกแอฟริกาตะวันออกทุ่งภูเขาไฟเวลส์ GIYCLWTR และรอยแยกริโอกรอนเดในอเมริกาเหนือภูเขาไฟที่อยู่ห่างจากขอบแผ่นเปลือกโลกส่วนใหญ่มักเกิดจากการพุ่งขึ้นของไดอภัยจากขอบแกนกลางเนื้อโลกที่เรียกว่าแมนเทิลพลูม ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลก 3,000 กิโลเมตร 1,900 ไมล์ ส่งผลให้เกิดภูเขาไฟแบบจุดร้อนหรือภูเขาไฟภายในแผ่นเปลือกโลกซึ่งพลูมอาจทำให้เปลือกโลกบางลงและเกิดเป็นห่วงโซ่ภูเขาไฟอันเนื่องมาจากการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องของแผ่นเปลือกโลกซึ่งจุดร้อนฮาวายเป็นตัวอย่างหนึ่งโดยปกติแล้วภูเขาไฟจะไม่เกิดขึ้นที่ขอบแผ่นเปลือกโลกแบบเปลี่ยนรูปซึ่งแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นเคลื่อนผ่านกันภูเขาไฟจะเรียกว่าภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่หรือภูเขาไฟที่ดับแล้วขึ้นอยู่กับความถี่ของการปะทุหรือการปะทุของภูเขาไฟภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่มีประวัติการปะทุของภูเขาไฟ และมีแนวโน้มที่จะปะทุอีกครั้ง ในขณะที่ภูเขาไฟที่ดับแล้วจะไม่สามารถปะทุได้เลยเนื่องจากไม่มีแหล่งกำเนิดแมกมาภูเขาไฟที่สงบนิ่ง ไม่ได้ปะทุมาเป็นเวลานานแล้วซึ่งโดยทั่วไปแล้วถือว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นของยุคโฮโลซีนประมาณ 12,000 ปีก่อนแต่ก็อาจปะทุขึ้นอีกได้หมวดหมู่เหล่านี้ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดอาจทับซ้อนกันในบางตัวอย่างการปะทุครั้งใหญ่สามารถส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิของบรรยากาศเนื่องจากเถ้าถ่านและละอองกรดซัลฟิวริกบดบังดวงอาทิตย์และชั้นโทโพสเฟียร์ที่เย็นตัวลง ของโลกในอดีต การปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่มักตามมาด้วยฤดูหนาวของภูเขาไฟซึ่งก่อให้เกิดภาวะอดอยากรุนแรงดาวเคราะห์ดวงอื่นนอกจากโลกก็มีภูเขาไฟเช่นกันตัวอย่างเช่นภูเขาไฟมีจำนวนมากบนดาวศุกร์ดาวอังคารก็มีภูเขาไฟจำนวนมากเช่นกันในปี 2009 มีการตีพิมพ์งานวิจัยที่เสนอนิยามใหม่ของคำว่าภูเขาไฟซึ่งรวมถึงกระบวนการต่างๆเช่นภาวะภูเขาไฟเย็นจัด Cryovolcanism โดยเสนอให้นิยามภูเขาไฟว่าช่องเปิดบนพื้นผิวดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ซึ่งแมกมาตามนิยามของวัตถุนั้นและหรือก๊าซแมกมา Magmatic Gas ปะทุออกมา ตามทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกธรณีภาคของโลกซึ่งเป็นเปลือกนอกที่แข็งจะแตกออกเป็นแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ 16 แผ่น และแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กอีกหลายแผ่นแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้เคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องในอัตราที่ช้าเนื่องจากการพาความร้อนในชั้นแมนเทิลเหนียวที่อยู่ด้านล่างและการระเบิดของภูเขาไฟส่วนใหญ่บนโลกเกิดขึ้นตามขอบแผ่นเปลือกโลกซึ่งเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกกำลังบรรจบกันและธรณีภาคกำลังถูกทำลายหรือกำลังแยกออกจากกันและธรณีภาคใหม่กำลังเกิดขึ้น ในระหว่างการพัฒนาทฤษฎีทางธรณีวิทยาแนวคิดบางประการที่เอื้อต่อการจัดกลุ่มภูเขาไฟตามช่วงเวลาสถานที่โครงสร้างและองค์ประกอบได้พัฒนาขึ้นซึ่งท้ายที่สุดแล้วต้องได้รับการอธิบายในทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกตัวอย่างเช่นภูเขาไฟบางลูกมีการเกิดหลายพันธุกรรม polygenetic โดยมีช่วงเวลาการปะทุมากกว่าหนึ่งช่วงตลอดประวัติศาสตร์ขณะที่ภูเขาไฟอื่นๆที่ดับสนิทหลังจากปะทุเพียงครั้งเดียวจะมีการเกิดเป็น monogenetic หมายถึงชีวิตหนึ่ง และภูเขาไฟเหล่านี้มักถูกจัดกลุ่มรวมกันในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่สันเขากลางมหาสมุทรแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นแยกออกจากกันขณะที่หินเนื้อโลกร้อนเคลื่อนตัวขึ้นใต้เปลือกโลกมหาสมุทรที่บางลงความดันที่ลดลงในหินเนื้อโลกที่ยกตัวขึ้นนำไปสู่การขยายตัวแบบอะเดียแบติก และการละลายบางส่วนของหินทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิดและเกิดเปลือกโลกมหาสมุทรใหม่ขอบแผ่นเปลือกโลกที่แยกตัวส่วนใหญ่อยู่ที่ก้นมหาสมุทรดังนั้นกิจกรรมของภูเขาไฟส่วนใหญ่บนโลกจึงเกิดขึ้นใต้ทะเลก่อให้เกิดพื้นทะเลใหม่คอวันดำ หรือที่รู้จักกันในชื่อปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึก เป็นหลักฐานของกิจกรรมของภูเขาไฟประเภทนี้บริเวณที่สันเขากลางมหาสมุทรอยู่เหนือระดับน้ำทะเลจะเกิดเกาะภูเขาไฟเช่นไอแลนด์เขตมุดตัว Subduction Zone คือบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกสองแผ่นชนกันซึ่งโดยปกติคือแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรและแผ่นเปลือกโลกทวีปแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรจะมุดตัวลงใต้แผ่นเปลือกโลกทวีปก่อตัวเป็นร่องลึกมหาสมุทรนอกชายฝั่งในกระบวนการที่เรียกว่าการละลายฟลักน้ำที่ปล่อยออกมาจากแผ่นเปลือกโลกที่มุดตัวลงจะลดอุณหภูมิการหลอมเหลวของลิ่มเนื้อโลกที่อยู่เหนือแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดแมกมา แมกมานี้มักจะมีความหนืดสูงมากเนื่องจากมีปริมาณซิลิกาสูงจึงมักไม่ถึงผิวดิน แต่จะเย็นตัวลงและแข็งตัวที่ระดับความลึกอย่างไรก็ตามเมื่อถึงผิวดินจะเกิดภูเขาไฟขึ้น ดังนั้นเขตมุดตัวจึงล้อมรอบด้วยภูเขาไฟหลายลูกที่เรียกว่าภูเขาไฟโค้งตัวอย่างทั่วไปได้แก่ภูเขาไฟในวงแหวนแห่งไฟแปซิฟิกเช่นภูเขาไฟแคสเคดหรือหมู่เกาะญี่ปุ่นหรือหมู่เกาะทางตะวันออกของอินโดนีเซียจุดร้อน Hotspots คือพื้นที่ภูเขาไฟที่เชื่อกันว่าก่อตัวขึ้นจากกลุ่มควันของเนื้อโลกซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเสาของวัสดุร้อนที่พุ่งขึ้นจากขอบเขตแกนกลางเนื้อโลกเช่นเดียวกับสันเขากลางมหาสมุทรหินเนื้อโลกที่พุ่งขึ้นจะเกิดการละลายจากความดันซึ่งก่อให้เกิดแมกมาปริมาณมากเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวผ่านกลุ่มควันของเนื้อโลกภูเขาไฟแต่ละลูกจึงหยุดทำงานเมื่อลอยออกจากกลุ่มควันและเกิดภูเขาไฟลูกใหม่ขึ้นตรงจุดที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวผ่านกลุ่มควันเชื่อกันว่าหมู่เกาะฮาวายก่อตัวขึ้นในลักษณะนี้ เช่นเดียวกับที่ราบแม่น้ำสเน็กโดยที่แอ่งภูเขาไฟเยลโลสโตนเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือที่อยู่เหนือจุดร้อนเยลโลสโตนในปัจจุบันของกลุ่มควันของเนื้อโลกยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่การยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องของชั้นหินแมนเทิลร้อนสามารถเกิดขึ้นใต้ชั้นในของทวีปและนำไปสู่การแยกตัวของเปลือกโลกระยะเริ่มแรกของการแยกตัวมีลักษณะเป็นหินบะซอลท่วมและอาจพัฒนาไปจนถึงจุดที่แผ่นเปลือกโลกแยกตัวออกอย่างสมบูรณ์ จากนั้นขอบเขตของแผ่นเปลือกโลกที่แยกตัวออกจะพัฒนาขึ้นระหว่างสองส่วนของแผ่นเปลือกโลกที่แยกตัวออกอย่างไรก็ตาม การแยกตัวของเปลือกโลกมักจะไม่สามารถแยกลิโทสเฟียร์ของทวีปได้อย่างสมบูรณ์เช่นในออลเคเจนและการแยกตัวที่ล้มเหลวจะมีลักษณะเป็นภูเขาไฟที่ปะทุลาวาอัลคาไลหรือคาร์บอเนตที่ผิดปกติตัวอย่างเช่นภูเขาไฟในรอยแยกแอฟริกาตะวันออกภูเขาไฟจำเป็นต้องมีแหล่งกักเก็บแมกมาหลอมเหลวเช่นห้องแมกมาท่อส่งเพื่อให้แมกมาไหลขึ้นจากเปลือกโลกและช่องระบายเพื่อให้แมกมาไหลออกมาเหนือพื้นผิวเป็นลาวาวัสดุภูเขาไฟที่ปะทุลาวาและเทฟรา ซึ่งทับถมรอบปล่องภูเขาไฟนี้เรียกว่าสิ่งก่อสร้างภูเขาไฟโดยทั่วไปจะเป็นกรวยภูเขาไฟหรือภูเขาการรับรู้ที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับภูเขาไฟคือภูเขารูปกรวยพ่นลาวาและก๊าซพิษออกจากปล่องภูเขาไฟที่ยอดอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงหนึ่งในภูเขาไฟหลายประเภทลักษณะของภูเขาไฟมีความหลากหลายโครงสร้างและพฤติกรรมของภูเขาไฟขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการภูเขาไฟบางลูกมียอดแหลมขรุขระที่เกิดจากโดมลาวาแทนที่จะเป็นปล่องภูเขาไฟบนยอดเขาในขณะที่ภูเขาไฟอื่นๆมีลักษณะภูมิประเทศเช่นที่ราบสูงขนาดใหญ่ ปล่องภูเขาไฟที่ปล่อยสารภูเขาไฟรวมถึงลาวาและเถ้าและก๊าซส่วนใหญ่เป็นไอน้ำและก๊าซแมกมา สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่บนธรณีสันฐานและอาจก่อให้เกิดกรวยขนาดเล็กเช่นปูโอบนเนินเขาคิลาเวอาในฮาวายปล่องภูเขาไฟไม่ได้อยู่บนยอดเขาหรือเนินเขาเสมอไปและอาจมีทะเลสาบอยู่เช่นทะเลสาบเทาโปเลกทาวโพ ในนิวซีแลนด์ภูเขาไฟบางลูกอาจเป็นธรณีสันฐานที่มีรูปร่างนูนต่ำซึ่งอาจจดจำได้ยากและถูกบดบังด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยาภูเขาไฟประเภทอื่นๆได้แก่ภูเขาไฟโคลนซึ่งเป็นโครงสร้างที่มักไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของแมกมาและภูเขาไฟไครโอวอลคาโนหรือภูเขาไฟน้ำแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนดวงจันทร์บางดวงของดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และดาวเนปจูนภูเขาไฟโคลนที่ยังคุกรุ่นอยู่มักจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าภูเขาไฟอัคนีมากยกเว้นในกรณีที่ภูเขาไฟโคลนนั้นเป็นปล่องภูเขาไฟอัคนีจริงๆโดยทั่วไปแล้วปล่องภูเขาไฟจะพบที่ขอบแผ่นเปลือกโลกที่แยกออกจากกันมีลักษณะเป็นรอยแยกที่แบนและเป็นเส้นตรงซึ่งลาวาบะซอลจะโผล่ออกมาภูเขาไฟประเภทนี้ไม่ระเบิดลาวาบะซอลมักจะมีความหนืดต่ำและแข็งตัวช้าๆนำไปสู่ที่ราบสูงลาวาบะซอลที่มีความลาดเอียงเล็กน้อยมักมีความสัมพันธ์หรือจัดเป็นภูเขาไฟโลกลักษณะทางความร้อนใต้พิภพเช่นไกเซอร์พุกก๊าซบ่อโคลนภูเขาไฟโคลนน้ำพุร้อนและน้ำพุร้อนกรดล้วนเกี่ยวข้องกับน้ำและกิจกรรมของความร้อนใต้พิภพหรือแมกมาลักษณะเช่นนี้พบได้ทั่วไปรอบภูเขาไฟและมักบ่งชี้ถึงการปะทุของภูเขาไฟ